ปลาหมึกกุ้งเนี้ย ก็คือคุณป้าได้มาฟรีเลยป่ะคะ
โอ้ยอยากจะรู้อีตัวที่พูดแล้วเกิน
Ajumma.
อาจุมาสวัสดีค่ะน้องหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเราก็ได้ไปเจอร้านร้านหนึ่งค่ะทุกคนซึ่งเป็นร้าน กะเพรา เป็นไรพี่
ง่วงนอนจัง
ทำไมตื่นเช้าอ่ะ
อืม มาเป็นพูดนัดไว้แล้วก็ตื่นไม่ตื่นอยู่คนเดียว
เจอบ่อยไหมแบบเนี้ย
บอย จำแทบทุกวัน
แต่ก่อนที่เราจะไปนะคะบอกเลยว่าร้านเนี้ยให้เยอะมากให้เยอะที่สุดแล้วที่เขาหาเจอมานะคะทุกคนในราคาหกสิบบาทเท่ากับที่เรากินเลยแล้วมาดูกันเขามันจะเยอะขนาดไหน เขาขายได้ไงเขาไม่ขาดทุนเนาะ
ไม่รู้ไม่ใช่เขา
เมื่อกี้นะคะตอนออกมาจากบ้านก็เจอกล่องนี้ค่ะ จากน้องโมจิโกะนะคะทุกคน นี่เป็นแบรนด์แพ็กเกจของเขาเลยนะคะน่ารักมากๆเลยชื่อแบรนด์ว่า New You นะคะทุกคน
ดูอลังการมากเลยดูดิ
จะบอกว่าน้องโมนะคะหุ่นแซ่บขึ้นเยอะเลยเนื่องจากนี่นะคะผลิตภัณฑ์ของน้องนะคะ New You ทุกคนชื่ออุ๊ยเขาทำน่ารักมาก เขาทำดูดีอะเหมือนนิตยสารเลยอะจริง
โอ้ยังมีซองอะไรอีกเยอะเลยโอ้ยวะ โอ้ยเป็นเซตเลยอ่ะ
เฮ้ยให้มาเยอะมากทุกคนนี่มีการ์ดด้วยนะคะเขาบอกว่าสวัสดีพี่น้ำหนึ่งอยากให้ธรรมชาติกลับมาดูแลเราอีกครั้ง เขาน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนในกล่องก็จะมีขนมนะคะ
ดูแบบว่าเป็น
ใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยอ่ะแล้วก็นี่ทุกคน นี่อาหารเสริมนะคะ อ๋อเป็นซองแบบนี้ทุกคนข้างในจะมีสิบแคปซูลนะคะเขาบอกว่ามันเป็น dietary supplement product นะคะทุกคนอืมสำหรับการไดเอทหุ่นดีนะคะจะได้หุ่นแซ่บแบบเจ้าของแบรนด์นะคะก็ไปลองดูกันได้นะทุกคน คนทางมันแคบมาก เลยอ่ะดูดิ ร้านนี้ทุกคน คนมา เต็มร้านอยู่นะคะ แต่ตอนเนี้ยเราจะจอดไหนเหอะคือมันไม่มีที่ให้เราจอดเลยอ่ะซอยมันมุ้งมิ้งอ่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่สมุทรปราการนะคะทุกคนและข้างหลังนี้นะคะก็คือป้าเล็ก ติ๊กต็อก นะคะเราสั่งบึ้มๆแล้วทุกคนที่แบบฮิตมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปลองดูว่ากะเพราเขานั้นบึ้มๆขนาดไหนนะคะทุกคน
เป็นกะเพราใช่ไหม
อ่ะไปถึงอะไรอ่ะ ไม่อะไรนะ ทำนั้นไม่ได้
อันนี้อันเนี้ย
สั่งไงอ่ะ
ของเขาเจ็ดกล่องนะลูก
สั่งไง
เออ เขาเจ็ดกล่องลูก
อ๋อต้องเขียนก่อน
เอามาค่ะค่ะ
รัดเอาอะไร
ค่ะกุ้งกล่องหนึ่งแล้วก็หมูกรอบกล่องหนึ่งค่ะ
เอากุ้ง กะเพราหมูกรอบ
กะเพรากุ้ง กะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมึก
มาแล้วค่ะไหนถุงคะ
โอ้ย เยอะมาก
เยอะไปปะ ไอ้เขาขายข้าวผัดปะอะไรอ่ะ ข้าวผัดคืออะไร
กะข้าวผัด
กับข้าวผัดอ่ะ
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
นั่นดิ นี่กะเพราจานนึงเหรอคะ ป้า
โอ้ยจานขนาดนี้ยายตายแน่ ถ่ายอย่างเดียวเลยไม่คุยอะไรเลย มีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียว
คุณป้าให้เยอะขนาดนี้ไม่ขาดทุนเหรอคะ
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย ไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายด้วย
เขินเขินป้าเขิน
ถ่ายเผลอๆอื่นก็ด่าด้วย
นี่ขายดีทุกวันเลยใช่ไหม เห็นออเดอร์เข้าเรื่อยๆเลยนะ ใช่ไหม ไม่คุยไม่คุยด้วย แต่เมื่อกี้ผมเห็นบางคนเขาสั่งแบบนี้แล้วคนแต่ว่ากล่องนึงผสมหลายๆอย่างนะแบบไม่ได้มีแค่ปลาหมึกหรือกะเพราอย่างเดียวอะ
เขาเห็นบางคนสั่งแบบว่าหมึกหมูกรอบเลยทุกคนจะได้เยอะขึ้นแต่หกสิบบาทเท่าเดิมไหมคะ
ตอบแล้วตอบแล้ว ตอบแล้ว
ดีใจที่ตอบ
ดีใจ ทำไมถึงขายแค่กะเพราฮะ
ไม่ขายแต่กะเพรา
แค่นี้ก็จะไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย
ขายดีขายดี
แค่นี้ก็ขายได้เหอะ
อ๋อ
มันหลายอย่างแล้วมันไม่ทันเขาแล้วเขาแล้วแม่ค้าจะโดนด่าไปด้วย
อ๋อก็แล้วกะเพราอย่างเดียว
เอาแต่แค่พอเพียง
อ่าแค่นี้ก็รวยแล้วเนาะขายเยอะขนาดนี้
กล่องนึงนะคะทุกคนให้แบบเครื่องเยอะมากเลยคุณป้าคะแล้วกล่องนึง ต้นทุนพอไหมคะ
พอมั่งไม่พอมั่งแล้วแต่
อ๋อให้เยอะไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เยอะทุกคน
อ๋อ
เขาเคยเยอะ
เสี่ยงคุ้ม
เนี่ยฮะเขาเลยขายดิบขายดีนะครับเขาจัดเต็มให้ลูกค้าจริงๆนะครับ
คุณป้าคะหนูหนูได้ยินมาว่าปลาหมึกกุ้งเนี้ยก็คือคุณป้าได้มาฟรีเลยป่ะคะ
โอ้ยอยากจะรู้อีตัวที่พูดแล้วเกิน
เหมือน
ไม่ต้องฝากด้วย
มาแล้ว
ป้าไม่บอกว่าเขาเขาได้ฟรีไงเหรอ
เหมือนแบบว่าเหมือนวัตถุดิบอันนี้เขาเหมือนเหมือนเหมือนได้มาจากลูกป่ะคะแบบฟรี
สิบบาท ลูกเขาขายอะไรมาเกี่ยวอะไรกับเราลูกเหรียญสิบ
อ๋อเออ
อ๋อก็คือซื้อมาหมดเลย
เหรียญนึง เออ
เออทุกอย่างก็เป็นเงินเป็นทองหมดแล้วมันมีต้นทุน
พอที่พูดอะมันอิจฉาเราแล้วมันไม่ใช่รักเราแล้วที่พูดจะไปฟังช่วงนี้จะไปฟังมัน
อ๋อ เออไม่รักแล้วนะเนี่ย
ไร้สาระ
โอเค กระจ่างนะทุกคน
กระจ่างเลยทุกคน
ป้าพูดกับปากเลยฮะอันนี้คือ
อันนี้เขาลงทุนเองใช่ทุกคนอันนี้มีต้นทุนหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหมึกอะไรเงี้ยแต่ที่ขายก็คืออยากให้เยอะให้ลูกค้า
เออใช่ ใช่ ใช่
เปิดไอ้นี่ดูก็ได้รีวิวอ่ะ
รีวิวเหรอฮะอาจุมม่า nammy เหรอฮะ
ใช่
ไม่ไม่ใช่อ่ะ oppa ชีปะ เอาไปตอบเลย
ฮะ
เมินเลยที
กระจ่างในช่องมาจุมานะคะทุกอย่างมีต้นทุนหมด
ใช่ครับผม
ไม่ฟรี
ก็ใครที่เป็นคนพูดเรื่องนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะให้คุณป้ากับคนนั้นอ่ะมาออกรายการถอยกระแสผมนะครับผม
ถอยกระแสแล้วกระแส
โอ้ย กระเสียกระแสแล้วตอนนี้
ป้าปากจัดนะดีก็ดีใจหายนะลูก
ของฟรีไม่มีในโลกหรอกถูกไหมใช่ไหมทุกอย่างมันต้องเหนื่อยต้องได้ก็จะได้มา
โอ้ เหรอ ได้แล้วจ้า
กะเพราผม ยังไม่ถึงคิวยังไม่ถึงคิว
ยังไม่ถึงคิวใจเย็นใจเย็นคุณยายคะแล้วทำไมให้ลูกค้าเยอะๆอะคะ
ก็ให้มาอย่างนี้ตลอดตั้งนานแล้ว
อ๋อ
อ๋อเขาทำมาตลอดนะครับทุกคนแต่พอดีว่ากระแสช่วงนี้มันเริ่มแบบออนไลน์มันเริ่มแบบเข้าถึงไงแล้วคนก็เลยมาเห็นนะแต่จริงๆเขาทำมานานแล้วนะ
ขายมาตั้งสิบกว่าปีแล้ว
โอ้ตั้งแต่สาวๆให้เยอะอย่างนี้มาตลอดเลยเหรอคะ
ใช่เยอะ
อืมหกสิบบาทมาตลอดเลยไหมคะ
อ๋อ
ตอนแรกขายสามสิบเอง
อุ้ย
แล้วมาเพิ่มขึ้นตอนวัตถุดิบขึ้นนี่เอง
ถูกมากนะ อ๋อแต่ก็ต้องราคาขึ้นตามวัตถุดิบนะเพราะช่วงนี้ของมันแพงหมดเลยทุกอย่าง
อ่า ขายได้มาหมูโลหกสิบอ่ะ
โอ้ตอนนี้หมูโลละเป็นร้อยนะครับทุกคน
เดี๋ยวนี้สองร้อยกว่าแล้วค่ะ
โอ้สองร้อยกว่านะ โอ้มันขึ้นเป็นแบบ
แต่ ป้าก็ยังขายที่หกสิบบาทสุดยอด
ใช่ ผมว่าป้าแบบขยายร้านนะแล้วลงกับพวก Grab Delivery อ่ะโอ้ขายดีกว่านี้นะ
โอ้ ขายดีมาก
แล้วก็ออเดอร์จะง่ายกว่าด้วย
แม่แค่นี้ถนนรถแคบเขาก็ด่าแล้วลูก
เอาเหรอ
คนคนแน่นนะคนแบบถนนแบบเล็กแคบจริงนะครับ เออแต่ว่าคนที่มาแบบ
คนมาเยอะมากใช่
เข้ามาตลอดนะเพื่อมาซื้อนะ
เผลอถามว่าร้านอยู่ไหนยังไม่บอกให้เลย
อ๋อ
หลอกไปชายทะเล สั่งแล้วก็ไม่มาเอาหลอกก็มี
เอาเหรอนี่เหรอ
จริงเหรอคะ
โอ้
เฮ้ย
ยเมื่อวานห้ากล่องหกกล่องทุกรอบไอ้ผมแดงอะมันมันบอกว่าใครแต่ใครเป็นหลอกป้านะขอให้มันท้องเสีย เบาไปเบาไปเรื่องนี้เบา
ไม่จะเข้าใจเลยทุกคนแบบว่าสั่งแล้วทำไปแล้วต้นทุนมันก็เสียไปแล้วแล้วไม่มาเอาอ่ะ
ประจำแต่ว่าดีนะว่าป้าโพสไม่เป็นว่าไม่เป็นป้าโพสเป็นต้องใส่เป็นเรื่อง
เออ เห็นไหมป้าโพสไปนะ
เออถ้าป้าพดเป็นบอกเลยไม่รอด
โดอืม
บอกเลยเปล่าเปล่าเลยป่านี้ขึ้นโรงพักไปเยอะแล้ว
นะระวัง เออหนูไว้ป้าเล็กนะเว้ยเฮ้ยอ่าอย่าเก๋าอย่าเก๋า ตีไปอย่างเดียวละตีเลยใช่ไหม
ตีอะสวนเลย
เอาสวนเลยเออ เป็นขับรถสวนกันอย่างนี้นะฮะป้าขับรถ
แหมตั้งเริ่มแรกแล้วเราขายใหม่แล้วก็หาเองหรือเปล่าก็ถูกเลี้ยงเองหรือเปล่า
อ๋อ
พูดไปได้พูดมันไม่มีมันสมองเลย
อืม เนี่ยมันสำปะหลัง
แล้วก็ครับ
มาแล้วทุกคนนี่ จึง โอ้
โอ้ยให้คนเยอะ
ให้เยอะมากทุกคนให้เดี๋ยวเขาเทียบให้นะคะกับกะเพราหกสิบบาทที่แบบว่าปกติเราซื้อทั่วไปนะทุกคนเราจะได้ประมาณนี้
คือจริงๆกันก่อนอ่ะกินกะเพราอ่ะนับกุ้งได้เลยนะถ้าเป็นกะเพรากุ้งอ่ะใช่ไหม
ไม่ไม่เกินหกตัว
เออแต่ดูนี่นะให้เป็นสิบ
อายุพาย
หาให้ยืมได้อ่านี่ร้อนร้อน
กุ้งกระเทียม
อ๋อ
กุ้งอ๋อกุ้งกระเทียมมีกุ้งกระเทียมด้วย
อายืมอายืมเทียม
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
หมูกรอบกระเทียมหมดได้หมด
สั่งได้นะฮะ
ให้ยืมจริงๆให้ยืมปิดแล้วเก็บแล้ว
ให้ยืมจริงๆนะให้ยืมจริงๆ
แล้วเก็บให้ยืม
อันนี้หกสิบบาทนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็หกสิบบาทเหมือนกันทุกคนเดี๋ยวเรามาลองนับกันดีกว่าค่ะว่าของป้าเล็กกับของที่เราซื้อทั่วไปนั้นมีกุ้งอยู่กี่ตัวนะคะทุกคนเอาของทั่วไปก่อน
อ่า หนึ่งสอง
สาม
สามสี่ห้า
ห้าหกเจ็ดแล้วมาดูของป้าเล็กนะคะทุกคนว่าจะได้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าตัวทุกคนกับเจ็ดตัว
บ้าไปแล้ว ราคาเท่ากันนะผมบอกก่อนราคาเท่ากันนะฮะ
แต่อันนี้คุ้มกว่าเยอะมาก
ใช่เนี่ยเขาก็เลยดังไงคนก็เลยแบบมาแย่งกันซื้อต่อคิวโคตรนาน
ดูกะเพราหมูกรอบที่หลายๆคนชอบกิน
ดู หมูเน้นๆ
สิบสี่ชิ้นคือเยอะมากนะทุกคน
คือเอาจริงๆแบบไม่ต้องมานั่งนับก็ได้แค่คนดูด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วว่าแบบมันมันมันเยอะกว่า
อืม มันเยอะ ในค่าครองชีพและแบบอะไรที่สูงขนาดนี้นะคะทุกคนแต่กลายเป็นว่าคุณป้าเขายังขายเยอะอย่างนี้อยู่เลยอ่ะได้เวลากินแล้วค่ะ
หายากนะ ใช่
แม่กะเพราหมึกไปกับข้าว
มันเป็นยังไง
แซ่บมาก
ถุงละสองกล่อง
ป้าเล็กเน้นแซ่บ
ลอง อืม โอ้ยม้วนมากเฮ้ยเฮ้ย
อืมเผ็ดจริง
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ใช่
ผมรสชาติมันนัวมากทุกคนมันได้รสชาติกะเพราอ่ะทุกคนแบบไม่ได้กินแค่กุ้งกับข้าวอ่ะ
ใช่
มันกะเพราแบบแน่นมากเลยนะ
อ๋อนี่ก็วางแล้วได้ได้มา
หมูนี่มากกุ้งสดมากเลยอ่ะ
อืม อืมเย่ผมมาลองกะเพราหมูกรอบนะทุกคนมาสีข้าวเขาแบบฉ่ำไปด้วยน้ำกะเพราหมดเลยอ่ะ
อือหือ
อืม
ครับ
โอ้โหดี
โคตรอร่อยกับหมูกรอบอ่ะ
อืม
ข้าวหมูกรอบอร่อยมาก
อร่อยมากทุกคน
เข้มข้นแล้วก็มีความกรอบแต่ว่าตอนตอนกัดหมูเข้าไปคือฉ่ำเลยอ่ะ
แล้วต้อง อืมตอนกัดโดนมันเงี้ยทุกคนมันมีความแบบว่าเป็นกะเพราเข้ามาอีกอ่ะเหมือนเหมือนกับเหมือนน้ำกะเพรามันซึมอยู่ในเนี้ยในชั้นพวกเนี้ยมันจุยซี่มากเลย
อืม ใช่
อืม อืม
ต้องยอมให้หมูกรอบ
อร่อย อืม
หมูกรอบอร่อยจริง กะข้าวผัดไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
อืม
เธอแปลกๆเนี่ย
อืม
หมูให้เยอะมากเลยอ่ะ
แต่มันจะมีสีแบบว่ามันออกน้ำตาลน้ำตาลนะเพราะว่าเขาใส่เครื่องแบบค่อนข้างทั่วถึงนะ
อุ้ย
อุ้ย อะไรครับเนี่ย
ป้าให้หรือว่าให้ยืม
ให้ยืมให้ยืม
ป้าให้ยืมหรือเปล่าหมูหมูกรอบใหญ่มาก
อืมดูกรอบจัดอ่ะเราไม่ต้องลองอันนี้กันว่าเป็นไง
อืม
เรียบร้อยไม่กล้าลาดหรอก
อืม
แป๊บ
อืม
เน้นไม่ได้พริกไทย
อืมแต่เข้มข้นมันเข้มข้นอยู่
อืม จะมีหมู กุ้งปลาหมึกนะทุกคนแล้วก็ผักนะคะ กะเพราหมึกเป็นกะเพราหมึกหมูกรอบ แล้วคือดูหมึกที่เขาให้ทุกคนดูชิ้นนี่
ใหญ่นะ
ชิ้นใหญ่มาก
มา
เอาไปใส่ขอบคุณแล้วไป
อืมหมึกดีมากมันมีคนสั่งหมึกใหญ่แล้วก็เด้งมากเลยทุกคน
มาร้านอยู่ห้าสอง
อืม
แต่ว่าสำหรับเขานะ ที่กินมาทั้งหมด
สามแพงกว่าของด่านอีก
เลิศสุด
อืม
กะเพราหมูกรอบ
เออของ
แต่สำหรับฉันนะ
แพงอ่ะ
ฉันชอบกะเพรากุ้ง
แพงกว่าเฮ้ย
เลิศสุดสำหรับฉัน อืม
คุ้มไหมไม่
โอ้ยโอ้โหสิบบาทคือจานเดียวอิ่มแล้วนะจริงๆแล้วอะ
อืม
สมัยนี้ผมพูดจริงๆนะคนมันหายากนะที่เรากินข้าวแบบทั่วไปจานเดียวมันอิ่มไม่รู้นะสำหรับผมคือผมไม่อิ่มนะ
เออไม่อิ่มเขาไม่อิ่มกัน
ต้องกินแบบสองจานอะไรเงี้ยร้อนอยู่
ไม่ไม่ก็ต้องมีจานแล้วก็ต้องมีกับ
ร้านป้าเล็กเนี่ยคือแบบจบอะอิ่มจริง
ใช่
แน่นมาก
ถึงว่าคนมาซื้อเยอะมาก
อิ่มเลย อืม อืม
อืมกะเพราหมึกก็ไม่น้อยหน้าเลยทุกคน ดี อ๋อเผ็ด เผ็ดมากยังไม่เผ็ดเลยเหรอ
กินข้าวผัดไปแล้วดี
จริงเหรอ
ช่วยขึ้น
อืมใช่ค่ะทุกคนก็ถ้าใครอยากให้เขานะคะมาลองอะไรอีกแล้วก็มีร้านเด็ดๆร้านไหนที่อยากให้เขาไปอีกแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe อาจุมาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
รูปรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปอะ ทุกคนเมื่อกี้ได้คุยกับป้าเขานะคะเขาบอกว่าเขาอะไม่ได้ไปรับวัตถุดิบมาจากทะเลหรือมาจากลูกเขานะคะทุกคนเขาไปซื้อมาเองที่ตลาดนะคะโดยไปซื้อที่ร้านประจำนะทุกคนก็เลยได้ราคาที่ถูกกว่าแบบซื้อปลีกนะคะก็ลืมไปอย่างนี้ทุกคนเขาบอกเขามีต้นทุนนะคะไม่ได้แบบได้มาฟรีอย่างที่คนอื่นพูดกันนะคะจริงๆตอนแรกกลัวป้ามากเลยอะทุกคนป้าดูดุมากเลยอะแต่พอคุยไปคุยมาเฮ้ยใจดี
ใช่เขาใจดีนะเขาบอกว่าแบบมีหลายคนอ่ะแบบพยายามโทรมาถามนู่นถามนี่อ่ะ
เออ
แล้วเขาแบบเหมือนเขาไม่ค่อยอยากตอบเพราะว่าเขาเขาเขากลัวไงเขาบอกไม่รู้ว่าคนที่โทรมาแบบมาหลอกถามข้อมูลแบบคอลเซ็นเตอร์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่รู้อ่ะ
เขากลัว เขาก็กลัวว่าแบบจะเอาข้อมูลเขาไปพูดผิดผิดประมาณนี้ครับ ฟินมากอยากให้มาลองไปแล้วแนะนำค่ะใครจะมากิน เอารถเล็กมาเออ ทางมันค่อนข้างยากมากเลยกับรถยากมาก